อันนี้ผม live stream แนวตั้งหรือแนวนอนครับเนี่ย การวางหน้าจอ ถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ What the เอ๊ะ หน้าจอผมหน้าตั้งหรือนอน สวัสดีครับ คนเข้ามาแล้วช่วยบอกผมหน่อย ว่า หน้าจอผมแนวตั้งหรือแนวนอนฮะ สวัสดีครับ ผมนี่ไลฟ์แนวตั้งหรือแนวนอนอยู่ครับเนี่ย ได้ยินเสียงชัดไหมครับ งงมากเลยกับการไลฟ์ แบบนี้ สวัสดีครับทุกท่าน ผมไลฟ์แนวตั้งหรือแนวนอนครับ งงมาก ผมพยายามตั้งค่าให้มันเป็นแนวนอน แต่ว่า ตอนนี้รู้สึกมันเป็นแนวตั้ง กล้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมมองไม่ค่อยเห็น โทษที อะไรนะครับ เสื้อสวยครับ ตามจากที่เราถาม อ๋อ อ๋อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เสื้อสวยใช่ไหม นี่ ปีนี้ไม่น่าพลาด ช่วยบอกผมหน่อย ตอนนี้ผมไลฟ์แนวตั้งหรือแนวนอนฮะ เดี๋ยวผมลองดูซิว่าผมไลฟ์แนวตั้งหรือแนวนอน แนวตั้งอยู่ครับ แล้วงงไหมครับเนี่ย ดูแล้วมันงงไหม ผมอยากรู้ การวางหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ หรือว่างวดนี้ผมไลฟ์เป็นแนวตั้งไปเลยแล้วกันนะ แนวตั้งเลยทำให้ตัวผมดูนอนใช่ไหม ผมไม่รู้ตั้งค่ายังไง ผมจับตัวเองตั้งแล้วกัน แบบนี้ ดีไหมครับ ได้ไหม จริงๆผมไม่ถนัดแนวตั้งเลย โอเค จริงๆผมไม่ถนัดแนวนี้เลยนะครับ แต่ว่า ก็ ตั้งก็ตั้ง เพราะว่า พยายาม ก่อนไลฟ์ผมก็พยายามเซตค่ามันเนาะ ก็ไม่รู้เซตยังไงเหมือนกัน ก็พยายามหมุนกลับ แต่ว่ามันก็ไม่กลับนะครับ โอเค ตั้งก็ตั้งครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เรามานี่กล่องที่อยู่ข้างหน้าเนี้ยมาแกะกันก็เป็นนาฬิกาข้อมือจริงๆผมพอทราบแล้วแหละ เพราะว่า ทุกคนที่จะส่งนาฬิกาเข้ามาผมก็อยากจะให้เขียนนิดนึงว่ามาจากใครนะครับ เพราะว่าเราก็มีการพูดคุยกันใน เรามีการพูดคุยกัน ในแชทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ก็พอจะรู้แต่ว่าก็อยากจะมาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจน หรือไม่ชัดยังไงก็บอกด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็งานยุ่งเนาะ ดูตาผมก็ตุยๆเหมือนกันนะ <laughs> เสียงเป็นยังไงบ้าง ภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วยบอกหน่อยนะครับ แล้วก็ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ เสียงเบาไปนิด เสียงเบาไปนิดใช่ไหม เดี๋ยวผมเร่งเสียงให้นะครับ ดีขึ้นไหมครับ ตอนนี้เสียงดีขึ้นไหมฮะ ดีขึ้นไหมครับ ถ้าดีแล้วก็บอกด้วยนะครับ มาแบบ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ หน้าฟูหัวฟูโอเคนะครับ ปรบมือให้ <laughs> คุณณัฐการนะครับ คุณณัฐการ สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมฮะ อยู่บ้าน ก็เดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวนะครับ ก็ขอเวลาไม่นาน เดี๋ยวจะมาแกะกล่องดูกันว่าในนี้มีอะไร แล้วก็อัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะครับ ช่วง จริงๆผมไม่ได้อัพ วิดีโอมานานแล้วนะครับ เพราะว่า ก็งานยุ่งจริงๆเนาะ เจอกันทีไรก็งานยุ่งทุกที ก็ ไม่เป็นไรครับ เบา เสียงเบาเหรอ เสียงเบาใช่ไหม อันนี้ก็คือดังขึ้นหรือยัง Hi Ahmed, right? Ahmed. Hi Ahmed. Right. Is it? Let me have a look. เสียงดีขึ้นไหมครับ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมปรับดังขึ้นมาอีก มีคนเข้ามาแล้วผมตบมือให้ โอเค เป็นไงบ้างฮะ อ่ะ มาอัปเดตก็คือช่วงวีคที่ผ่านมาผมมีส่งอะไรไปนะ Eterna ใช่ไหม Eterna Vintage เก่าๆละ แล้วก็ตัวนั้นก็มีเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนกระจกไปนะครับ จริงๆผมอยากทำไลฟ์ตัวนั้นนะ ไม่ได้ทำไลฟ์สิ อยากทำวิดีโอตัวนั้น มันมีกลไกที่ค่อนข้างใหม่ๆจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เป็นกลไกที่สมัยก่อน ถ้าเกิดเป็น Mido เก่าๆก็จะเห็น แต่ว่า Mido เก่าๆเนี่ยจะเป็นกลไกของ Quick Set นะครับ ปกติที่เราคุ้นเคยครับ เราจะเป็นการดึงเม็ดมะยมใช่ไหมครับ ก็ดึงมา 1 ครั้ง แล้วก็มันก็จะเป็น Quick Set Day Date อะไรพวกนี้นะครับ วันที่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกากลไกรุ่นก่อนๆมันจะใช้วิธีการ ถ้า Mido ที่เราเห็นเยอะๆ ก็จะมีการกดใช้กดเข้าไป กดตึ๊บ แล้วมันจะเป็นสปริงดีดปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยนะครับ Oh, sorry, it's gonna be in Thai, sorry. <laughs> Sorry, maybe if I have a chance I might do English for you guys. Sorry. ก็นั่นแหละครับ ก็จะเป็นกลไกที่เวลากดแล้วมันก็จะเปลี่ยนวันที่เร็วนะครับ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือดึงนะครับ ก็จะเป็นการดึงแล้วมันก็จะเปลี่ยนวันที่เร็วนะครับ ก็อันนั้นก็อยากจริงๆก็อยากจะทำให้ดูแหละ แต่ว่าก็นาฬิกาเรือนนั้นอยู่กับผมนานแล้ว เกรงใจเจ้าของก็เลยส่งไป ก็เลยไม่ได้ทำกัน เอาไว้มีโอกาสหน้านะครับ ถ้านาฬิกาประเภทนี้เข้ามือมาอีก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เท่าที่จำได้มันก็จะมีโอเมก้ารุ่นเก่าๆเนอะที่เป็นลักษณะพอใช้วิธีการดึงตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วมันก็จะเป็นการปรับวันที่เร็วนะครับ ไม่แน่ใจเคยเห็นเคยผ่านกลไกประเภทนั้นมากันบ้างหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กันนะครับ มีร้านข้าวหน้าเป็ดแนะนำสนใจลง location ข้าวหน้าเป็ด นี่มันหงส์นะครับ ไม่ใช่เป็ดนะฮะ <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวลองมา ทำเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยแล้วกันไม่รอช้านะครับข้าวหน้าเป็ดอะไรกันเนี่ย โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าไปหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเฮ้ยจริงๆเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเรียกพวกก่อนใช่ปะ มันมีเรียกพวกได้ใช่ไหม แต่มันทำไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมต้องทำไงเรียกพวก แชร์ ไม่รู้เรียกพวก Home ไม่รู้อะ ทำไงไม่รู้กดแชร์ไง ไม่เป็นไรฝากแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นโลเทคมาก ปึ๊บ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 อ่ะไม่เป็นไรก็ถ้าเกิด ใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูซินี่ไงเดี๋ยวผมขอลองแชร์ก่อนละกันนะครับ แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผม จะมาแกะกล่องตัวนี้ให้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไป เรียกพวกใน Facebook มาให้มาหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเรียกพวกในไหนดี สักครู่นะครับ ระหว่างนี้ก็มีอะไรพูดคุยกันได้ก็พูดคุยกันหน่อยได้นะครับ คุณกำลัง ตึ๊บตึ๊บ โอเคเสียงดังฟังชัดไหมครับ อ่ะผมแชร์ไปใน Facebook เผื่อใคร เห็นจะเข้ามาดูกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดหนึ่งนะครับเวียนหัวกันหน่อย แป๊บหนึ่งนะ เสียงดัง โอเค สักครู่นะครับ ผมปรับปึ๊บ มา ชัด เลื่อนไมค์ขึ้นหน่อยอ๋อแสดงว่ามันเบาไปเหรอฮะ ถ้าเบาไปเดี๋ยว ถ้าเบาไปอีกเดี๋ยวผมขยับไมค์ได้นะ เบาไปไหม ช่วยบอกหน่อยละกัน เบาไปไหมครับ อันนี้เนาะที่เราจะมาแกะอู้ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ย ยังอยู่ดีกันไหมฮะ เกือบเกือบ แป๊บนะครับ พร้อมกันยังฮะ ตรงนี้นะ เห็นกันไหมไมค์ชัดไหมครับ ชัดแล้วโทรศัพท์หล่นไม่หล่นมือรับทัน มันหลุดแต่มือรับทันนะฮะ เกือบไปเกือบไป เดี๋ยวผมปึ๊บ ตบมือ อ่ะ พร้อมแล้ว เปิดกัน ก็ ระหว่างที่เปิดนะครับก็จริงๆคนที่ส่งเรือนนี้มานะครับเขา จริงๆเขาก็เคย service กับผมแล้วแหละนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เลยส่งเรือนนี้มาอีกเรือนหนึ่งนะครับก็เห็นว่าน่าสนใจก็เลยเอามาแกะให้ดูนะครับเรามาแกะกล่องพร้อมๆกัน ว่าสภาพหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวก็จะ ก็ใกล้ถึงคิวที่จะ service เรือนนี้แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆผมก็ยังมีค้างอีก ด้วยนะครับแต่ก็ ค่อยๆทำไปก็ อดใจรอกันหน่อยนะครับแต่ว่า ก็อยากให้มั่นใจว่า งานดีแน่นอนนะครับ โอเค อ่ะเอากล่องออกไปก่อน นี่นะครับ โอ้ใส่กล่องมาอย่างดี นี่นะครับอยู่ในนี้ ปึ๊บ ข้างในมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว นี่นะครับ ดูซิว่าข้างในเป็นอะไร มาแต่ตัวเรือนนะครับไม่ได้มีสายมาด้วย ใครเข้ามาแล้วก็สามารถพูดคุยทักทายถามมาได้นะครับ อันนี้ห่อไฟเบอร์มาไม่ใช่ไฟเบอร์ ผ้าไมโครไฟเบอร์ ก็เป็น Rolex Datejust นะครับ ไซส์ผู้หญิงเนาะ ผมลองเขย่าก่อน เดี๋ยวมา test ฟังก์ชันกันหน่อยนะครับ โอ้ก็ อันนี้ผมลองขึ้นลานนะครับ เหมือนมีจังหวะสะดุดเล็กน้อยไม่แน่ใจว่าจะได้ยินกันไหมนะครับ แต่ว่ามันมีจังหวะสะดุดเล็กน้อย แต่ก็ยังนุ่มอยู่นะยังนุ่มๆลื่นๆไม่ลื่นเท่าไหร่มีจังหวะสะดุดเล็กน้อย นะครับแล้วก็เดี๋ยวผม ขอลอง ตัวนี้ที่มาก็คือตัว เห็น วันที่ใช่ไหมฮะ ตรงวันที่ครับมันจะค่อนข้าง ไม่ตรงนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรฮะ มัน เวลามันเปลี่ยนไม่ตรงนะครับ หมายถึงว่าเนี่ยตอนนี้มันอยู่ระหว่าง 11 กับ 12 ถ้าเกิดมองเห็น ข้อเสียของกล้องไลฟ์มันจะไม่ค่อยชัดแบบนี้แหละ <laughs> การมองเห็นมันไม่ค่อยชัด ผมลอง ปรับเวลาดูนะครับ อันนี้ผมไลฟ์ผ่านกล้องมือถือนะ มันก็ การโฟกัส ของวัตถุมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะขอหมุนอีกรอบหนึ่ง อันนี้ครับก็คือมันมาในอาการที่ตัววงวันที่ครับถ้าลองสังเกตดูมันจะไม่ตรงเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ระหว่างกลางก็ส่งมา service แล้วก็ ปรับตั้ง โดยส่วนมากเคสที่เป็นแบบนี้ครับ มันก็เป็นไปได้ว่าเฟืองของวงวันที่มันเคลื่อนนะ โอ้โห อันนี้อาจจะเนี่ยพอ เหมือนเมื่อกี้นี้ เป็นจังหวะที่มันจะต้องเปลี่ยนวันที่ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยน มันมีเสียงตึ๊กก็คือมันเปลี่ยนว่ามันต้องเปลี่ยนวันที่แต่ มันไม่เปลี่ยน เดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าได้ยินเสียงแต๊กนะฮะ แต่ว่าตัววันที่มันไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลอง ดูการเปลี่ยนวันที่เร็ว มันจะเป็นยังไง เนี่ยครับผมลองเปลี่ยนวันที่เร็วมันก็ ไม่อยู่ตรงกลาง อันนี้โดยถ้าเกิดยังไม่เปิดดูนะครับ คล้ายๆกับเฟืองมันไม่ตรงร่องละ มันก็อาจจะต้องมาดูว่า มันเป็นที่ตรงไหน แล้วก็รู้สึกว่ามันฟรีไปนิดนึง มันอาจจะมีการเฟืองมันอาจจะเคลื่อนประมาณนี้นะครับ ก็เป็น Rolex แต่ว่าสภาพโดยรวมก็ดีทีเดียว ก็ผ่านการใช้งานมา โอ้ สติกเกอร์ข้างหลังยังไม่ได้แกะออกเลย ตรงนี้เขามี เขาเรียกอะไร เป็นสติกเกอร์ข้างหลังนะครับ มีการถอดสายมาแล้ว สภาพดีนะครับ เป็นหน้าปัดสีออกน้ำตาลเนาะ แล้วก็แต่ว่าตัวหน้าปัดมันดู เขาเรียกว่าอะไรอะฮะ ตัวหน้าปัดมันเหมือนเคยมีความชื้นเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องถอดมาดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าสีมันเหมือนมีด่างๆไป นะครับ แต่ก็สวยงามนะ ด้วยความที่เป็น Rolex โอเค ก็ อันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขยับกล้องกลับไป ที่เดิมก่อนนะครับ เรามาพูดคุยกันก่อนลงไลฟ์ ละกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เวียนหัวอีกนิดนึงนะ ชัว เฮ้ แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมปรับ ก็ลำบากนิดนึง โอเค มา อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ชมกันนะครับ ก็ แค่อยากจะมา อัปเดตเล็กน้อย แล้วก็จะมาแกะเจ้าตัวนี้ให้ดูแหละ มันโฟกัสไหม อ่ะผมให้ดูกับหัวเหรอ <laughs> ขออภัยนะฮะ ก็ตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับว่า เขาเรียกว่า ได้เลยครับ เดี๋ยวมีอัพคลิปเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ จะเป็น Vintage Rolex Submarine นะครับ ตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนของ ประกอบกับ แล้วก็พอดีมาแบบ Vintage ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องเล่าด้วย เพราะว่า โอ้มันเก่ามากแล้วก็ ตัวอะไรนะ ตัวเข็มมันขึ้นสนิมนะครับ ก็ขัดสนิมออก แล้วก็ เดี๋ยวจะมีลงพรายน้ำนะครับ แต่พรายน้ำก็ต้องทำสีนิดนึงเพื่อให้มันเข้ากับ ตัวพรายน้ำที่เป็น marker ของชั่วโมง เพราะว่าตัวนั้นมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นสีออกเก่าๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันแล้วมันก็จะดูแปลกๆไป นะครับ ดูคลิปครบหมดแล้ว ขอบคุณมากฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับ หลังๆก็ งานยุ่งนิดนึงนะครับ งานประจำด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย เนี่ยเห็นไหมหน้าเขาเรียกว่าอะไรครับ หน้าปัดมัน ค่อนข้างที่จะมีรอยด่างเนาะเหมือนจะมีความเคยมีความชื้นเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวต้องแกะมาดูอีกทีนึงโหกล้องหน้านี่ชัดจริงๆเลย โอเค นะครับ ก็ ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมกัน นะครับ ผมดูคลิปจนครบหมดแล้ว เยี่ยมมาก <laughs> ขอบคุณมากนะฮะ ก็ เดี๋ยวไว้มีโอกาส จะมา ไลฟ์บ่อยๆข้อดีของไลฟ์ก็คืออะไรรู้ไหม ข้อดีของไลฟ์ก็คือ ผมไม่ต้องมาตัดต่อไง <laughs> จริงๆผมทำคนเดียวนะครับ ก็คือทั้ง มีงานประจำด้วย มีเวลาก็จะมา ทำนาฬิกาแล้วก็โดยเฉพาะ อันที่จะต้องทำคลิปนะครับ ก็ต้องตั้งกล้องถ่ายเสร็จก็จะต้องมีตัดต่อนะครับ อันนี้ก็คือมันจะใช้เวลานานมากนะครับ แล้วก็ สำหรับผมที่ ทำอะไรเยอะแยะมันก็ หลังๆมันก็เลยมีคลิปออกมาช้านิดนึง แต่ก็พยายามให้ทุกคลิปที่ออกมีคุณภาพนะครับ หมายถึงว่าคุณภาพทั้ง production อันนี้ด้วยเนาะ ผมทำคนเดียวทั้งหมดมันก็เลยอาจจะช้านิดนึง นะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ทุกอันแหละทั้งการ service แล้วก็ แล้วก็คลิปนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีอะไรอีกไหมเอ่ย ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วผมจะลงละ วันนี้มาไลฟ์เท่านี้แหละฮะ แล้วก็ถ้าเกิดคราวหน้ามีอะไรน่าสนใจจะพยายามเอาลงให้เยอะกว่านี้นะครับ จะได้มีคลิปดูกันไม่บ่นไม่เบื่อ คลิปแบบนี้พอโอเคไหมครับ ถ้าเกิดผมจะทำอะไรทำนองเนี้ยบ่อยๆ แบบว่ามาไลฟ์แบบแกะกล่องนาฬิกาตัวไหนเข้ามือแล้วก็มารีวิวกันสั้นๆแล้วกันนะครับว่าเข้ามาสภาพแบบไหนอะไรยังไงความรู้สึกเป็นยังไง โอเคครับ เยี่ยมมากครับ ก็ถ้างั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็รอดูคลิปของผมเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ